คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการสร้างแผนผังแผนที่แบบง่ายๆ และสวยด้วย Canva นะครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการสร้างแผนผังแผนที่แบบง่ายๆ และสวยด้วย Canva นะครับ ซึ่งคลิปที่ผ่านมานะครับครูติ๊กก็ได้แนะนำวิธีการสร้างแผนที่แบบ 3D ด้วยไอโคแกรมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำเอาไปต่อยอด และก็สร้างสรรค์แผนที่แบบ 3D ได้นะครับ แต่ครั้งนี้นะครับครูติ๊กจะประยุกต์ Canva แล้วเอามาสร้างเป็นแผนผังแผนที่แบบ 2D แบบง่ายๆ เอาไปใช้แปะไว้หลังนามบัตรก็ได้ หรือไปแปะไว้ที่โบรชัวร์เราก็ได้นะครับ สามารถประชาสัมพันธ์ สถานที่ตั้งนะครับ หรือกิจกรรมของเราได้นะครับ ด้วย Canva จะมีวิธีการอย่างไรไม่ยากเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตาม และอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับวิธีการสร้างแผนที่แผนผังแบบสวยๆง่ายๆด้วย Canva กันครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นเราก็ไปเปิด เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมานะครับนี่เปิดขึ้นมาแล้วในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Canva ลงไปได้เลยนะครับนี่ CANVA นะครับ Canva พอเข้ามาแล้วนะครับอันแรกเลยนะครับหัวข้อแรกเลยเครื่องมือดีไซน์ฟรีเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ Canva นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถลงทะเบียน หรือสมัครสมาชิกได้นะครับแบบฟรีไปก่อนนะครับ ลงทะเบียนแบบฟรีไปนะครับ จากนั้นเราก็มากำหนดว่าเราจะเอา แผนที่ไปใส่ไว้ที่ไหนนะครับ ก็มีให้เราเลือกนะครับ มีขนาดเอกสารใบปลิวอย่างเงี้ยนะครับ เลือกนะครับ สมมติว่าผมจะเอาไปไว้ที่ ไซส์ใบปลิวนะครับ ก็คลิกที่ใบปลิวเลยนะครับ นี่สมมุติใบปลิวได้มาแล้วนี่นะครับ เราจะเอาแผนที่มาใส่ในนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปเลือก template นะครับ ที่เป็นสไตล์ของเรานะครับ ว่าเราจะนำแผนที่นั้นไปใช้อะไรนะครับ ไปใช้เก็บเกี่ยวกับกิจการอะไรของเรานั่นเองนะครับ เราก็มาเลือกดูได้นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ สมมุติว่า ผม จะนำแผนที่นี้ไปใช้ผมเลือกแบบนี้แล้วกันนะครับนี่ นี่เราจะเอาแผนที่มาไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างบนเราสามารถแก้ไขเป็นของเราได้หมดนะครับ ข้อความนะครับ รูปภาพต่างๆ เราสามารถนำมาใส่ได้แล้วก็แก้ไขเป็นของเราได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ขอซูมก่อนนะครับนี่ลูกศรนะครับ ดึงลงมาให้ได้ 100% ไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาในส่วนนี้นะครับ ผมจะ แก้ไขก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่มที่แป้นคีย์บอร์ด delete นะครับ กดปุ่ม delete เนี่ยหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ขยับนี่ออกมานิดนึงนะนี่นะครับ เราสามารถแก้ไขได้หมดนะครับ ข้อความพวกนี้นะอันนี้ผมไม่ได้ไปโฟกัสตรงนี้นะครับ ก็เลย ไม่ต้องแก้ไขให้ดูนะครับ ผมจะสร้างแผนที่เล็กๆนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปบริเวณตรงนี้นะครับ ในการสร้างแผนที่ของเรานะครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างแผนที่นะครับ เราควรที่จะสเก็ต แผนที่คร่าวๆไว้ที่กระดาษก่อนนะครับ เพื่อจะได้เวลาออกแบบจะได้ง่าย แล้วก็ข้อมูลไม่ตกหล่นนะครับ หลังจากที่เราสเก็ตภาพไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเริ่มสร้างแผนที่กันนะครับ ให้เรามองหาคำว่าถนนต่างๆนะครับ มีไหมถ้าไม่มีนะครับ ให้ช่องค้นหาตรงนี้ให้พิมพ์คำว่า road นะครับ ROAD นะครับ road ที่แปลว่าถนนก็ได้นะครับ ก็คลิกเลยนะครับ เราก็จะได้ กราฟิกที่เป็นถนนออกมาเห็นไหมครับ นี่ให้เราเลือกนะครับ ทีนี้เราเลือกดูทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็คลิกดูทั้งหมดตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ เส้นถนนออกมาให้แล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ในกรณีที่เราไม่ได้สมัครโปรเนี่ยก็จะใช้ได้ประมาณแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเราสมัครโปรเนี่ยจะมี เป็นรูปมงกุฎมานั่นคือสมัครโปรผ่านนะครับ เราถึงจะได้ใช้งานนะครับ แต่ถ้าเรา ใช้แบบฟรีนะครับ ก็เลือกแบบนี้ถนนคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้ท้องถนนมาแล้วเห็นไหมครับ ก็ย่อลงไปนะครับ ย่อลงไปนี่อย่างนี้นะครับ พอย่อลงเสร็จแล้วเราก็ทำการ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เพื่อทำการ Copy นะครับ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปเรื่อยๆ Ctrl C Ctrl V นะครับ เราก็เอาถนนมาต่อไปเรื่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับ แผนที่ของแต่ละคนนะครับว่าจะมีหน้าตาอย่างไรนะครับนี่สมมติว่าผมมีถนนเส้นหนึ่งนะครับ วิ่งตัดผ่านนะครับ ถนนหลัก นะครับ Ctrl C Ctrl V ไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ได้ถนนมาเส้นหนึ่งแล้วนะครับครอบทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้น Ctrl C Ctrl V เราจะได้ถนนมาอีกเส้นหนึ่งนะครับสมมติว่ามีถนน2เส้นขนานกันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V มาอีกนะครับ แล้วก็มีถนนตัดผ่านนะครับตรงนี้เป็นตัวหมุนนะครับ เราก็สามารถหมุนได้นะครับ ที่องศาเราก็ตั้งไว้ที่ประมาณ 90 องศานะครับ นี่ก็หมุนให้ได้ 90 องศาอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ ก็จะมีถนนเส้นหนึ่งตัดผ่านนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็เอามาต่อ นี่นะครับ เราได้ถนนมาแล้วนะครับนี่ ทีนี้นะครับเราก็จะมาสร้างองค์ประกอบต่างๆนะครับ สมมติว่ามีสะพานนะครับ เราก็สามารถทำสร้างสะพานได้นะครับ ก็ ให้มันสมจริงนะครับ ถ้าไม่มีสะพานก็ข้ามไป ถ้ามีสะพานนะครับ ตรงนี้ให้พิมพ์คำว่า curve นะครับ ตรงนี้นะครับ C U R V E นะครับ นี่ curve นะ curve ไม่พอนะครับ ต้องเพิ่มคำว่า curve road เข้าไปนะครับ R O นี่ curve road นะครับ นี่ เราก็จะได้ ถนนที่เป็นโค้งๆแล้วนะครับนะครับเราก็เลือกหาที่ไม่ติดโปรนะครับ มีไหมนะครับ มีไหมเอ่ย เราลองดูก่อนนะครับ เราก็มองหานะครับ ที่ไม่มีมงกุฎนะครับ เอานี่มานะครับ นี่ได้มาแล้ว นะครับ เราก็ย่อลงไปนะครับ แล้วก็จับหมุนสักนิดหนึ่งนี่นะครับ เอามาใส่ตรงนี้ ใหญ่อยู่นะครับ ก็ย่อลงอีก ลบนี่ทิ้งไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เอา สะพานตรงนี้มาใส่นะครับ นี่นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ นี่นะครับ ลบนี่ทิ้งไปก่อน นะครับ มีสะพานอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติมีสะพานอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้สะพานมาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะพอมองออกว่ามีสะพานอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปสร้างองค์ประกอบอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับแผนที่อย่างเช่น สมมุติว่าในถนนเส้นนี้มีโรงเรียนหรือมีอาคารบ้านเรือนต่างๆนะครับ เราก็ไปเสิร์ชหาได้เลยนะครับ เราก็ลองพิมพ์ภาษาไทยว่าโรงเรียนดูนะครับ โรงเรียน นี่นะครับ มีไหมโรงเรียนกดเลยนะครับ นี่ เราก็จะได้รูปพวกนี้ออกมาใช้งานนะครับสมมติผมได้โรงเรียนผมก็ คลิก1ครั้งนี่เราได้มาแล้วนะครับ โรงเรียน ย่อลงไปนะครับ นี่นะครับ ให้โรงเรียนอยู่ประมาณเส้นนี้นะครับ นี่เส้นนี้นะครับ นี่โรงเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเอาอีกหนึ่งมานะครับ ให้อยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับเขามี องค์ประกอบต่างๆให้เราเล่นเยอะนะครับ นี่แล้วก็วางไว้ตรงเส้นนี้นะครับ โรงเรียน นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เราอยากได้วัดนะครับลองพิมพ์วัดดูนะครับ ดอวัด วัด นี่นะครับเราก็หยิบรูปวัดมาใช้งานนี่นะครับ มีวัดอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ขึ้นอยู่องค์ประกอบของเราเป็นอะไรนะครับนี่วัดนะครับก็จะมีวัดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เอาวัดมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็เสิร์ชหานะครับ อยากได้อะไรก็พิมพ์เอานะครับจะได้ง่ายๆนะครับ นี่ก็เลื่อนไปนิดนึงนะครับร้านค้านะครับ แล้วก็พิมพ์ร้านค้าเลยนะครับ ร้านค้า ถ้าภาษาไทยหาไม่ได้เราค่อยไปพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับมีร้านค้า เราก็จะมี shop มีอะไรมีร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับเราก็สร้างองค์ประกอบของเรานะครับ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ร้านค้าอยู่ตรงนี้เอาเล็กๆหน่อยนะครับ มีร้านค้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีร้านแบบนี้นะครับเราก็สามารถเลือกใส่ได้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับร้านค้า นี่เราใส่องค์ประกอบ ตามแต่เราต้องการนะครับนี่ เราก็จะมาใส่องค์ประกอบต่างๆที่จะประกอบแผนที่ของเราให้มันครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้า วัดหรือเป็นโรงพยาบาลเราก็สามารถค้นหาได้จากช่องค้นหาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาเติมมาให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับเราต้องการอยากจะบ่งบอกว่าสถานที่ของเราอยู่ที่ไหนนะครับสมมติผม Copy นี่มา1อันก่อนนะครับ Copy ถนนขึ้นมานะนี่แยกเข้ามาตรงนี้นะครับ เอามาอีกอันหนึ่งนะครับ นี่สมมติว่า ผมนะครับแผนที่ผมที่ต้องการอยากจะแนะนำก็อยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ ผมก็ไปพิมพ์ตรงนี้นะครับว่าเป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับเราก็พิมพ์ว่า GPS ก็ได้นะครับ GP ภาษาไทยนะครับเอาใหม่ GPS นะครับ นี่เราก็จะได้จุด แลนด์มาร์กนะครับเราก็เลือกสักจุดหนึ่งนะครับสมมติผมเลือกอันนี้นะครับนี่ เราก็หยิบแลนด์มาร์กตัวนี้มาย่อลงนะครับ เราก็ชี้ตรงนี้เลยนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นการบอกว่านะครับให้เราเลี้ยวมาตรงนี้นะครับ นอกจากจะเป็น ในส่วนของ แลนด์มาร์กแล้วเนี่ยมันจะต้องมีข้อความนะครับเพื่อจะได้บ่งบอกว่า ให้เราเนี่ยนะครับ ใช้แผนที่เนี่ยให้มาที่ไหนนะครับถนนเส้นนี้คืออะไรต่างๆเราก็สามารถใส่ข้อความเข้าไปได้นะครับก็ไปที่คำว่าข้อความตรงนี้นะครับตัว T ตรงนี้นะครับ แล้วก็ คลิกหัวข้อตรงนี้นะครับแล้วเราก็พิมพ์เลยนะครับนี่ สมมติเราก็พิมพ์ถนนนะครับ นี่เข้าไปนะครับ ถนนจรัญ นี่นะครับจรัญสนิทวงศ์นะครับ นี่นะครับจรัญสนิทวงศ์นะครับ จากนั้นพอมันใหญ่มากแล้วก็สามารถย่อลงไปได้นะครับนี่แล้วก็มาวางตรงนี้ว่าเป็นถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ นี่วางตรงนี้นะครับ หรือยังใหญ่อยู่ก็ย่อได้อีกนะครับย่อได้อีกย่อลงไปได้เห็นไหมครับ ย่อหายเลยนะครับก็กลับคืนนะครับนี่ มาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับเราก็สามารถใส่องค์ประกอบนะครับเดี๋ยวเรามาใส่องค์ประกอบกันให้ครบถ้วนแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราใส่ องค์ประกอบให้ครบหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นชื่อถนนต่างๆนะครับเป็นชื่ออาคารที่เรา เนี่ยนะครับที่เราต้องการให้เขามาให้พบนะครับตรงนี้นะครับก็ใส่มาเรียบร้อยนะครับ มันก็จะไปแมทกับในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้นะครับนี่นะครับสามารถติดต่ออีเมลอะไรเนี้ยนะครับอยู่ตรงข้างๆเราก็สามารถแก้ข้อความของเราได้นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ งานที่เรานำเสนอนะครับก็จะ สมบูรณ์แบบนะครับที่เรานำเสนอแบบใบปลิวตรงนี้นะครับก็จะมีแผนที่มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆอีเมลนะครับแล้วก็รายละเอียดข้างบนนะครับอันในส่วนของการสร้างแผนที่นั้นก็เป็นส่วนองค์ประกอบหนึ่งในการที่จะทำให้ ผู้ที่ได้รับใบปลิวเราไปนั้นสามารถติดต่อแล้วก็เดินทางมา หาเราได้ถูกต้องนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างแผนที่ง่ายๆแบบ 2D นะครับซึ่งCanva นั้นก็ได้มีองค์ประกอบต่างๆให้เราได้เยอะแยะให้เราหยิบจับมาใช้แบบฟรีๆกันได้เลยนะครับก็ ฝากให้เพื่อนๆลองไป วาดแผนที่กันดูใน Canva นะครับรับรองไม่ยากนะครับก็ฝากไว้สำหรับการสร้างแผนที่ด้วย Canva นะครับ ครับและนั่นก็เป็นวิธีการประยุกต์ใช้ Canva ในการสร้างแผนผังแผนที่สวยๆนะครับเอาไปแปะไว้หลังโปรชัวหลังนามบัตรหรือหลังใบปลิวต่างๆเพื่อให้เชิญชวนเข้ามาในสถานที่ที่เราได้อย่างถูกต้องด้วยแผนที่ของ Canva แบบ 2D นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองไปประยุกต์การใช้งานกันดูนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ